สวัสดีครับทุกท่านก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับรถ Mitsubishi Xpander Cross 2023 ที่จะมีการเปิดเผยโฉม Minor Change กันในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ จะมีการปรับปรุงในหลายส่วน ทั้งภายนอกและภายในให้ดูทันสมัยขึ้น และยังปรับปรุงด้านการขับขี่ให้สะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม มาเริ่มกันที่มิติตัวถังกันก่อนเลยนะครับ โดยมีความยาวอยู่ที่ 4,595 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,790 มิลลิเมตร ความสูง 1,750 มิลลิเมตร โดยมีระยะความสูงจากพื้นอยู่ที่ 220 มิลลิเมตร สิ่งที่เพิ่มเติมมาจากโฉมเดิมนะครับ คือไฟ Daylight อยู่ด้านบนสุด มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์เล็กน้อย ต่ำลงมามีไฟหน้า LED แบบ T-shape เปลี่ยนไฟตัดหมอกแบบ LED จากทรงกลมเป็นสี่เหลี่ยม ล้ออัลลอยใหม่ขนาด 17 นิ้ว รวมถึงซุ้มล้อที่ดูเข้ากันเป็นอย่างดี ภายในห้องโดยสารจะเน้นในด้านของความหรูหราเพิ่มมากขึ้นนะครับ เริ่มที่การบุนุ่มบนแผงคอนโซลด้านหน้าที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการตกแต่งด้วยสีดำเงาเพิ่มมากขึ้น ทัชสกรีนขนาด 9 นิ้ว ระบบปรับอากาศดิจิตอลและระบบเบรกมือไฟฟ้ามาให้ และยังมีชุดมาตรวัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้ว และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ยกมาจากรุ่นพี่อย่าง Pajero Sport ส่วนออปชันด้านความสะดวกสบายก็ได้แก่ ช่อง USB ทั้ง Type A และ C แท่นชาร์จไร้สาย กล้องรอบคัน ระบบกรองอากาศ นอกจากนี้นะครับ ยังเพิ่มอุปกรณ์ซับเสียงให้เงียบขึ้นเพิ่มมาให้อีกด้วยกำลังยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ที่มีกำลังสูงสุด 105 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 141 นิวตันเมตรเช่นเดิม แต่เปลี่ยนมาใช้เกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ Eco Dynamic CVT ที่ตอบสนองด้วยอัตราเร่งที่ดีขึ้น และจะช่วยเรื่องการประหยัดที่เพิ่มขึ้น ที่สำคัญคือช่วงล่างด้านหลังมีการใช้โช้คอัพจาก Pajero Sport เข้ามา ซึ่งจะเพิ่มสมรรถนะทางลุย และให้ความสบายในการขับขี่ที่ดีขึ้น ด้านความปลอดภัยนั้นก็ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ได้แก่เบรกมือไฟฟ้า พร้อมเบรกออโต้โฮช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในสถานการณ์รถติด และมาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งระบบควบคุมการส่าย หรือ Active Yaw Control เพิ่มเข้ามา ระบบความปลอดภัยพื้นฐานก็ยังมีอย่างครบครัน ทั้งระบบเบรก ABS EBD BA รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบป้องกันการคลื่นถลายและยังมีถุงลมนิรภัย 2 ใบสำหรับคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า การปรับโฉมครั้งนี้ของ Mitsubishi Xpander Cross คาดว่าจะเปิดราคาอยู่ในระดับ 950,000 บาท เพื่อชนกับ crossover 7 ที่นั่งอย่าง Honda BR-V และพบกันในวันที่ 17 นี้ว่าราคาจะอยู่กันที่เท่าไหร่นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ